ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปวิดีโอดีๆนะครับผมขอแนะนำโปรแกรม UgPhone เป็นโปรแกรมให้เช่าบริการคลาวด์บนมือถือทั้ง iOS และก็ Android นะครับบนเบราว์เซอร์บน PC และบน Emulator ด้วยสามารถดาวน์โหลดโปรแกรม UgPhone มาได้หมดเลย ซึ่ง mechanic ของโปรแกรมนี้มันดียังไง อันดับแรกเลยเราไม่จำเป็นต้องเปิดเน็ตตลอดเวลา ไม่จำเป็นต้องเสียค่าเน็ต ไม่จำเป็นต้องเสียค่าไฟ ไม่จำเป็นต้องทำให้โทรศัพท์ร้อนและแบตเสื่อม ไม่จำเป็นต้องเปิด PC ไว้ เพราะว่าเมื่อเราอยากฟาร์มเกมอะไรทั้งวี่ทั้งวันครับ อย่างเช่น Ragnarok Online ใช่ไหมที่เป็นตัวของบนมือถือเนี่ย เราสามารถเปิดตัวของ Ragnarok และทำ quest อะไรเสร็จแล้ว และเราปล่อยบอทใช่ไหม24 ชั่วโมงเนี่ย และเราปิดโปรแกรมไปเนี่ย ตัวเกม Ragnarok ก็ยังอยู่ในคลาวด์เหมือนเดิม มันไม่ออก อย่างเช่นผมแนะนำปัจจุบันเนี่ย ผมเล่น AFK Journey บนตัวของโปรแกรมตัว UgPhone เนี่ยกดเข้ามาปุ๊บเนี่ยสังเกตว่าผมยังฟาร์มดันอยู่ใช่ไหมเนี่ย แต่ว่าเมื่อผมปิดโปรแกรมไปและเข้าเกมใหม่ครับ ตัวของเกม AFK Journey ยังอยู่ในคลาวด์เหมือนเดิม มันไม่ได้โดนเอาออกไป เพราะฉะนั้นเราปิดมือถือ เราไม่จำเป็นต้องใช้เน็ตหรือว่าใช้ค่าไฟตัวเกมก็ยังจะฟาร์มให้เราเหมือนเดิม และเผื่อใครอยากดาวน์โหลดนะครับผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปแล้วเนาะลิงก์ดาวน์โหลดนะสามารถดาวน์โหลดได้ที่ตรงนี้จะได้ส่วนลดพิเศษด้วย 20 บาทนะครับแล้วก็เผื่อใครอยากดาวน์โหลดผ่าน iOS Android แล้วก็ PC อย่าลืมใส่โค้ด afk000 นะครับอย่าลืมดาวน์โหลดโปรแกรมดีๆ มาเล่นไปพร้อมๆกันเจอกันครับ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยรวดเร็วทันใจไร้ refund นะครับผมขอแนะนำร้าน GameStation Topup เลยเพราะว่าร้านเขาเนี่ยจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็เปิดทำการมาแล้วกว่า 3 ปี ทุนจดทะเบียน 1 ล้านบาทนะครับแถมยังสามารถเติมเกมให้เพื่อนๆได้ถูกกว่าเติมเองนะครับ 5-30% เลยนั่นเอง แถมยังรับเติมเกมหลากหลายมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวของ Lord Nine Infinite Class นะครับในส่วนตัวของเกมถังซานและรวมไปถึง Seven Knights Rebirth ด้วยนะเผื่อเพื่อนๆคนไหนรู้สึกว่าเฮ้ยเกมนี้เปิดใหม่ ลองทักมาที่แฟนเพจนะครับตัวของ GameStation Topup ได้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ด้านล่างคลิปให้เพื่อนๆเนาะอย่าลืมมาเติมเกมกับร้านดีๆแบบนี้ไปพร้อมๆกันเจอกันครับ โอเคผมต้องขอกราบสวัสดีทุกเรื่องรับชมไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่ามนุษย์ต่างดาวทุกท่านครับวันนี้ผมภูมิสเปอา AraFamily กดีเคยสวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกมมือถือเปิดใหม่มีภาษาไทยเป็นเกมที่มีชื่อว่า Soul Land Time Reversed นะครับซึ่งวันนี้เข้าสู่วันที่ 22 ของตัวเกมที่เปิดให้บริการอย่างเป็นทางการแล้วนะครับต้องบอกก่อนว่าตัวเกมอัปเดตกิจกรรมเข้ามาถี่เข้ามาเยอะมากๆ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวละครระดับพิเศษสีส้มเนาะที่จะเข้าทุกๆ 6 วัน ล่าสุดนะครับตัวของอาวุธลับเนี่ยก็จะเข้าทุกๆ 6 วันเหมือนกัน อย่างเช่นตัวนี้บัวพุทธพิโรธถังเนี่ยนะครับเข้าตั้งแต่ 31 ตุลาและก็จะออกวันที่ 6 พฤศจิกาซึ่งปัจจุบันเนี่ยตัวนี้ออกไปแล้วนะสังเกตไม่สามารถกลับไปเปิดกาชากลับไปเล่นกิจกรรมต่างๆ ไม่มีสามารถทำได้แล้วนะครับ แต่ว่ายังสามารถเข้าไปแลกของได้วันสุดท้ายอยู่เหลือระยะเวลาอีกแค่ 22 ชั่วโมงแค่นั้นนะครับ อย่างเช่นผมเหลือแต้มเนี่ยผมต้องแลกเก็บไว้นะ เพราะว่าแต้มตัวนี้มันคนละแต้มกับไอตัวของกิจกรรม ใหม่ที่มันเข้ามาที่จะเป็นตัวของพายุเข็มดอกสาลี่ใช่ไหมระยะเวลาก็คือ6พฤศจิกาจนถึง12พฤศจิกาก็คือ6วันใช่ไหม หลักๆเลยเนี่ยเห็นไหมมันใช้ตาคนละอันกันใช่ปะเพราะฉะนั้นใครเหลือแต้มเนี่ยของบัวพุทธวิโรจน์เนี่ยก็อย่าลืมมาแลกของเก็บไว้นะครับก็ เอาตรงๆนะ อันเนี้ยแลกเก็บไว้รอเล่นกิจกรรมในรอบหน้าๆก็ได้ครับเพราะว่ามันต้องใช้ครบ 8,000 เพราะว่าหลักๆเลยเนี่ยของบัวพุทธพิโรจน์เนี่ยรอบก่อนมันก็มีใช่ไหมรอบนี้ก็รีมาใหม่แสดงว่าตัวละครเนี่ยทุกครั้งที่เปลี่ยนปุ๊บมันก็จะมีให้เราเปิดกาชาวิญญาณยุทธ800 ครั้งถ้าเป็นอาวุธลับเนี่ยมันก็จะมีกิจกรรมใช้ตัวของดินประสิว 8,000 ชิ้นจะวนกลับเข้ามาเรื่อยๆแบบนี้เลย แล้วก็ตัวของ พายุเข็มดอกสาลี่เนี่ยกิจกรรมเหมือนกันนะครับจะมีตัวของเขาวงกตสร้างทีม3ทีมใช่ไหม ก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่หลักๆแนะนำว่าให้มาสร้างไว้แล้วก็กดผ่านไปรัวๆนะครับเพราะว่า
ทางของข้าติด
ยิ่งเราผ่านไปได้ไกลอ่ะมันจะได้ของรางวัลที่มันจะเป็นตัวเนี้ย รายวันด้วยทุกครั้งที่รีวันใบกาชา4ใบเพชร150เพชร200อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะทำผลงานได้ดีแค่ไหนนะครับสำหรับการรีวันเนาะเราก็มาตั้งทีมลงก็ได้เฉลี่ยให้มันแบบพลังเท่าๆกันก็ได้แล้วก็อันนี้เป็นร้านค้านะครับของเหมือนกันเลย เอาง่ายๆคือของเหมือนกันแลกเศษแลกตัวนี้ไว้ก่อนก็ได้นะ แล้วก็ตัวของ quest ลับครับเหมือนกันเลย ประมาณนี้ แล้วก็ตัวของร้านเนี่ยนะครับก็จะมีให้ซื้อ Battle Pass เหมือนกันเลย300 บาทได้1ชิ้นเนาะแล้วก็จะมีตีบวกนะครับได้กี่ดาวก็ได้ของตามนี้เลยแล้วก็จะมีพวกแพ็กเกจนะครับอันนี้แนะนำว่าซื้อไว้ 4,800 ได้30 ชิ้นซึ่งต้องบอกก่อนว่าความพิเศษเนี่ยนะครับมันจะเหมือนกับตู้ตัวละครพิเศษระดับสีส้มสีแดงสีทองเลยก็คือไอเทมที่ใช้เปิดกาชาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอาวุธลับสีส้มสีแดงสีทองจะใช้เปลือกหอยเหมือนกันหมดเลยนะครับแต่ความพิเศษที่มันแตกต่างจากตัวละครคือตัวละครออกแล้วออกเลยไม่รีกลับจะเป็นตัวละครใหม่ตลอดแต่อาวุธลับสามารถเปลี่ยนกลับไปเอาชิ้นเก่าได้จากตรงนี้ครับเห็นไหมมันจะเป็นรูปวงกลมตัวเนี้ยกดเข้าไปเราอยากได้บัวพุทธพิโรธเราก็กดมันก็เปลี่ยนให้ เราอยากกลับไปพายุเข็มดอกสาลี่ก็ได้ในอนาคตเนี่ยมันก็จะอัปเกรดจากสีส้มเป็นสีแดงสีแดงเป็นสีทองใช่ไหมพอเราเปิดกาชาสีทองเราอยากกลับมาเปิดกาชาระดับต่ำๆก็เปิดได้นะแต่ผมแนะนำว่าไม่ควรครับแนะนำว่าเก็บไว้เหอะเนาะแล้วก็พายุเข็มดอกสาลี่เนี่ยต้องบอกก่อนว่ามันเป็นไอเทมที่จะโจมตีศัตรูที่เลือดต่ำสุดและก็สูงสุด2คนใช่ไหมสร้าง damage จากตัว damage เองเนี่ย 150% พร้อมกับทำให้อีกฝ่ายติดสถานะผิดปกติ1อย่าง2ขั้นนั่นเองนะครับมันจะไปทับซ้อนกับตัวของ ไอตัว น้ำเต้าของกวนอิมนะครับซึ่งตัวนั้นเนี่ยจะโจมตีศัตรูเป็นแนวเส้นตรงสร้างสถานะผิดปกติเหมือนกันแต่ถ้าจะไม่ผิดน่าจะ2อย่างมั้งแถมโจมตี 2,000% เพราะฉะนั้นตัวเนี้ย แนะนำว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ย ข้ามได้ก็ข้ามเพราะว่าของที่ดีกว่ามันจะดีกว่ามากๆมันเป็นตัวรองนั่นแหละเอาง่ายๆนะครับถ้าจะทำแต่ว่าแนะนำเหมือนกันเนาะถ้าใครพอแบบ หาได้ก็เอามีไว้สัก1ชิ้นนะครับผมคิดว่าตัวกิจกรรมมันน่าจะเหมือนรอบก่อนก็คือมันน่าจะมีให้เราแลก30เศษใช่ไหม แล้วน่าจะมีกิจกรรมอะไรสักอย่างให้เราแลกอ๋อนี่ไงตามรอยสมบัติ อย่าบอกว่ามีให้แลกนะ เอ้าดอกบัวพุทธวิโรจน์ว่ะ อันนี้คือ what เฮ้ย60 ชิ้นแลกได้6ครั้งแสดงว่าถ้าใครจะมาทำเศษตัวเนี้ยที่ให้อัพเป็นดาวเพชรเนี่ย อ๋อแสดงว่ากิจกรรมที่แบบมันออกไปแล้วอ่ะพอมันจะแบบเอาของมาให้เปิดกาชาอย่างเช่นตัวของปอไซซีหรือว่าตัวของ6ปีปัจจุบันอ่ะกิจกรรมดีๆคุ้มๆอ่ะมันจะเข้ามาเรื่อยๆแสดงว่าตัวละครเก่าๆเนี่ยเขาก็จะพยายามเอาตัวละครแบบว่ามาให้แลกอย่างเงี้ยเห็นปะเห็นไหมปอไซซี6ปีอย่างเงี้ยในราคาที่มันไม่แพง แล้วอันนี้คือเป็นแบบเติมเงินเลยสลับสายเติมนี่ได้เพชรได้นู่นได้นี่คือได้ของเอาไปเล่นกิจกรรมจบเลย แต่ว่าแสดงว่ากิจกรรมพายุเข็มดอกสาลี่เนี่ยน่าจะเป็นสายฟรีแน่เลย อาจจะเข้ามาในวันพรุ่งนี้ก็ได้เพราะว่ารอบก่อนของบัวพุทธพิโรธเนี่ยมันยังไม่เข้ามาให้แลก30เศษในวันแรกมันจะมีแค่ตัวร้านค้าตัวเนี้ยแลกได้แค่30เศษแสดงว่าเดี๋ยวสายฟรีต้องรออีกหนึ่งกิจกรรมถึงจะได้1ชิ้นใช่ไหมแล้วก็ถ้าใครแบบไม่ซีเรียสก็อย่างที่บอกคือซื้อ Battle Pass ไว้สัก1อันก็ได้ครับอย่างน้อยดองของพวกเนี้ยไว้ก็ได้นะนี่ดองของพวกเนี้ยไว้รอเปิดกิจกรรมรอบหน้าๆแล้วก็ไอเนี้ยมันดีตรงที่มันเป็นไอเทมสีแดงซึ่งจะสุ่ม option ของอาวุธลับเป็นสีแดงเลยการันตีเพราะฉะนั้นซื้อไว้ก็ถือว่าได้ไอหินเนี่ยก็คุ้มอยู่นะแล้วก็ได้ไอเนี้ย1ชิ้นเดี๋ยวผมพาไปดูแล้วกันว่า skill ของ พายุเข็มดอกสาลี่เนี่ยมันทำอะไรได้บ้างนะครับมันจะแบ่งเป็นตัวของออกศึกแล้วก็ช่วยเหลือใช่ไหมซึ่งออกศึกกับช่วยเหลือเนี่ยก็คือตรงนี้เนาะ ข้างบนเป็นออกศึกข้างล่างเป็นช่วยเหลือก็คือ support นั่นแหละเอาง่ายๆนะครับ พายุเข็มเนี่ย skill ออกศึกก็คือเมื่อเริ่มทุก turn เลขคี่จะสร้าง damage จากอาวุธลับ 150% ให้กับศัตรู2คนที่เลือด ต่ำสุดและสูงสุดสุ่มเพิ่มสถานะผิดปกติ1อย่าง2ชั้นให้กับเป้าหมายเพราะฉะนั้นก็คือมันเป็นสายสถานะผิดปกตินั่นแหละแล้วก็จะโจมตีศัตรูที่เลือดต่ำสุดและก็สูงสุด แต่คราวนี้นะครับสังเกตว่ามันอาจจะไม่ค่อย แรงเท่าไหร่นะถ้าเทียบกับบัวพุทธพิโรธแต่มันต้องอัพเป็น2ดาวเลเวล2ไงก็คือเอฟเฟกจะเหมือนเดิมทั้งหมดเลยก็คือเริ่มต้นมาเนี่ยใน turn เลขคี่ก็คือ1 3 5ใช่ไหมมันจะโจมตีศัตรูเลยสร้าง damage 150% ใส่ศัตรู2คนที่เลือดเหลือน้อยสุดแล้วก็สูงสุดใช่ไหมแต่มันจะสร้าง True Damage ที่เท่ากับ Max HP 30% และสุ่มเพิ่มสถานะผิดปกติ1อย่าง2ชั้นให้กับเป้าหมายหลักๆเนี่ย HP เนี่ย 30% เนี่ยของ Max HP เนี่ยมันไม่เหมือนตัวของดอกบัวนะดอกบัวเนี่ยมันจะมีไม่เกินกว่า damage ของอาวุธลับ จากเลือดสูงสุดอีกฝ่าย 15% แสดงว่าพายุเข็มดอกสาลี่เนี่ย มันเข้าเลือดเลย 30% เว้ย2ตัวคือตั้มคือมึงล่วงแน่อะไรประมาณนี้หลักๆคือน่าจะจำเป็นที่จะต้องอัพ2ดาวมากกว่าบัวพุทธพิโรธด้วยซ้ำนะครับแล้วก็ไอเทม ช่วยเหลือนะครับถ้าเราเอาไปวางไว้ช่องช่วยเหลือเนาะมันก็จะถ้าสมมุติเราฆ่าศัตรูตายในครั้งแรกเนี่ยมันจะสร้าง damage 100% จาก damage อาวุธลับใส่ศัตรู2คนที่เลือดต่ำสุดและก็สูงสุดประมาณนี้ก็คือถ้าเราฆ่าศัตรูตายปุ๊บ ไอเทมชิ้นนี้ยิงเลยมันจะแตกต่างจากไอเทมพัดขนนกยุงลำแพนที่ถ้าใส่ช่วยเหลือเนี่ยก็คือเลือดเราต่ำกว่า 70% เนี่ยมันจะยิงแค่ครั้งเดียวนะเพราะฉะนั้นหลักๆเนี่ยตัวเนี้ยเอาเป็น ออกศึกก็ได้เอาเป็นช่วยเหลือก็ได้แต่ผมมองว่าเอาเป็นออกศึกก็ดีแต่อย่างที่บอกมันสุ่มสถานะผิดปกติเพราะฉะนั้นในอนาคตอันใกล้ถ้าจำไม่ผิดเหมือนน้ำเต้ามันจะมาอันที่4มั้งไม่3ก็4อ่ะ มันจะดีกว่านี้ค่อนข้างเยอะเลยเพราะฉะนั้น ถ้าเป็นไปได้ก็ให้ข้ามเหมือนเดิมนะครับเพราะว่ามันไม่ได้ดีมากขนาดนั้นมันจะมีประมาณ2ชิ้น3ชิ้นมั้งของสีส้มที่ดีมากๆก็คือจะมีน้ำเต้ามีขนนกฟีนิกซ์อะไรอย่างเงี้ยซึ่งขนนกฟีนิกซ์คืออันสุดท้ายเลยอันที่6นะครับเอ้ยอันที่6หรืออันที่7ผมจำไม่ได้นะน่าจะอันที่7มั้งแล้วก็น้ำเต้าแล้วก็อีกชิ้นหนึ่งนะอันนี้ก็คือแบบ เฉยๆแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวมันก็หาฟรีได้อย่างละชิ้นอย่างเช่นผมอย่างเงี้ยผมก็เก็บตัวเนี้ยแค่3ดาวพอนะครับแค่3ดาวพอนอกนั้นก็แบบรอปลดล็อกเอาอะไรประมาณนี้เนาะเพราะว่าผมมองว่ากิจกรรมมันอัปเดตมาเร็วมากนะแล้วก็อย่างที่บอกไปว่าไอเทมอาวุธลับเนี่ยไม่ต้องไปซีเรียสนะครับเราจะข้ามก็ข้ามไปเลยเพราะมันกลับมาเปิดใหม่ได้ไงเนี่ยกลับมาเปิดใหม่ได้เพราะฉะนั้นอยากกลับมาเปิดตอนไหนก็มาเปิดอะเอาง่ายๆนะเหลืองบเยอะอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นผมก็เลยแนะนำว่าถ้าเป็น ของอาวุธลับอะข้ามได้ก็ข้ามนะแต่ว่าถ้าเป็นตัวละครเนี่ยอย่างน้อยมันออกแล้วออกเลยอะเผื่อใครอยากเปิดก็ต้องชั่งใจว่าอย่างน้อยต้องทำประมาณ1ดาวแดงใช่ไหมถ้าใครมีงบถ้าใครไม่มีงบเนี่ยผมแนะนำว่าไปทำปลูกกระบี่เฉินซีล่างแขนขาดทีเดียวเลยดีกว่าสลับตัวสีส้มนะครับแล้วก็ตัวสีแดงเนี่ยต้องบอกก่อนว่ามันจะมี6ตัวเนาะแต่ว่ามันจะติดเมตา5ตัวเลยก็คือ มี สูชิงหลงหลงถังซาน หัววีห้าวแล้วก็ถังอุถงนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเล่นเป็นตัวทอง 6 ปีก ปัจจุบันตอนนี้เขาเล่น meta นี้กัน ตัวทองอีก 3 ตัว 4 ตัวเขาก็ไม่ได้เล่นนะเขาก็เล่นแต่ 6 ปีกนะ แสดงว่า 6 ปีกมันน่าจะเก่ง แล้วก็ตัวของดาวแดงเนี่ยมันอาจจะทำดาวได้เยอะอะไรประมาณนั้นเนาะก็หลักๆจะอัปเดตประมาณนี้ แสดงว่าตัวเกมเนี่ยแม่งอัพถี่มากกิจกรรมใหญ่ๆเลยทุกๆ 6 วัน กิจกรรมรองเนี่ยมาทุกๆ 3 วันเลยนะ 5 วันเนี่ยแม่งอัดเอาอัดเอาเพราะฉะนั้น โอ้โห คุณไม่มีเวลาพักอะเอาง่ายๆ เพราะฉะนั้น เล่นแบบดองของรอดีกว่าผมว่านะ เพราะฉะนั้นเนี่ยของมันอาจจะเข้ามาเร็วพอสมควรเลยนะอันนี้ก็แนะนำแล้วกันเนาะก็หลักๆจะประมาณนี้แล้วกันสำหรับที่ชอบ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ